สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไป มากินแกงส้ม แกงส้มนำกันพี่น้อง อันนี้เป็นลาบไก่ ลาบไก่สะเดา เห็นปะ ลาบ ลาบไก่สะเดา อันนี้แกงส้ม กินข้าวเหนียวหมด ห่อละห้าบาทสองห่อเลยค่อย สะเดาก็ กัด มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ ข้าวเหนียวหมดไปสองห่อ ก็เลยต้องมานั่งกิน แกงส้ม มันกินหลายช็อตแล้ว อืม พูดง่ายๆว่า ถ่ายทำไปหลายหลายช็อตเติบ โอ้ว่าจะกินอันเฉาก๊วย มีแต่เนื้อปลา แป้ง หม้อบักใหญ่เลยพี่น้อง ตักหลายน้ำมันจะเฮีย น้ำขุ่นมาก น้ำขุ่นมากพี่น้อง อืม อืม อร่อย มันยังไม่หมดหน้าหนาวว่ากินแกงต้มอร่อย ใส่มะขาม ใส่มะนาว บ่ตัดน้ำตาลได้ไหมน้อง อืม อร่อยเลิศ อร่อยเลิศประเสริฐศรี อืม อืม กินข้าวกับแกงส้มกินได้ตลอดเลยพี่น้องอืมกินได้ตลอด อันนี้ก็ใส่ใส่ปลาทูไปเข่งนึงแล้วก็ใส่ปลาดุกไปตัวนึงมันก็เลยข้น คือน้ำยาป่าเลยพี่น้อง อืม เหมือนน้ำยาป่าเป๊ะเลย มีแต่เนื้อปลา อืม อืม เลิศ มื้อนี้กินมื้อนี้กินอันนั้น มื้อนี้กินข้าวเหนียว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็มี อืม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ยายแก้วก็มี อร่อย อืมอย่างนะ เลิศเลิศเลิศ อืม แกงแบบอาหารจานเดียวจังซี่ล่ะพี่น้องคอยอ่ะมีกระลาบปลาดุกอยู่ข้างๆกันเนี่ย เนี่ยเห็นบ่อืมลาบปลาดุก นั่นแรกก็ถาด ล่นได้พี่น้องถาดหมุนได้เนี่ย มันหลาย มันหลายช็อตแล้วไหม อืม เอา ข้าวเหนียวห่อละสิบบาทสองห่อเลยวันนี้ เออที่ถั่ว อืม อืม อร่อย อร่อย หกฟูมไฟไปหมด อืม ว้า คันผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องแก้วตาพากินในเด้อพี่น้อง ไปก่อนเด้อจ้า แก้วตาพากิน Channel เออสิได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอืม เอ้ยว่ะกูล่ะ อืม ปลา อร่อย ลมออกปาก ไปก่อนนะพี่น้อง